ฝันเห็นผีเสื้อ รวบรวมคำทำนายฝันเกี่ยวกับผีเสื้อ ทั้งฝันเห็นผีเสื้อ ฝันว่าฆ่าผีเสื้อ ฝันว่าจับผีเสื้อ ฝันว่าเห็นผีเสื้อในบ้าน ความฝันเหล่านี้ตามความเชื่อแล้ว เป็นลางบอกเหตุเกี่ยวกับเรื่องใดๆ ไปดูคำทำนายฝันกันค่ะ ฝันเห็นผีเสื้อ ทำนายฝันว่า คุณจะมีเงินใช้ไม่ขาดมือ และจะมีโชคลาภเข้ามา คนโสดที่แอบชอบใครอยู่ ก็อาจจะสมหวังในความรัก ฝันเห็นผีเสื้อบิน ทำนายฝันว่า คุณจะได้รับความมั่งคั่งร่ำรวย การเงินการงานไร้อุปสรรค ฝันว่าจับผีเสื้อ ทำนายฝันว่า คนมีคู่ ระวังปัญหามือที่สาม ที่จะสามารถมาสร้างความร้าวฉาน ให้กับความสัมพันธ์ในครอบครัว ฝันว่าฆ่าผีเสื้อ ทำนายฝันว่า คุณอาจจะได้รับของขวัญ หรือสิ่งที่คุณปรารถนามาไว้ในครอบครอง ฝันเห็นผีเสื้อในบ้าน ทำนายฝันว่า คนในครอบครัวของคุณ อาจจะมีปัญหากระทบกระทั่งกันเล็กน้อย เลขเสี่ยงโชค 01 72 386 572 806 ขอขอบคุณที่รับชมจนจบ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปถัดไปของช่องเราค่ะ